กินอะไรอ่ะข้าวหมูแดงไม่มีไข่แล้วลูก
ขายไปแล้วกินแล้ว
ไม่มีไข่ โอ้ยยังกินไข่หมดแล้วใส่ซอสได้เหรอ ป้าดเถอะ ไม่แต่งหรอก เยี่ยมมากเลย ทั้งกินทั้งเบิงหืม
อร่อย อร่อย
อร่อยจริงๆป่ะ ป้าด มันคือตอนอย่างเนี่ย
เชื่อลองชิมดู
มันเลยก็จะชิมดูอ่ะเอาชิมป่ะเอาชิมกัน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ โอ้สมพ่อน้องแห้งกินแซ่บเลยไหมแซ่บอีหลี มันมีสปอนเซอร์ด้วยครับรีวิวซื่อๆครับ <laughs> กินแล้วเนาะอังเฮงต้องกินข้าวน้ำลูก
โอ้ตักใส่ตักใส่เลยวะ
พอแล้วพอแล้วกินซะก่อนไม่สิเป็นน้ำมันนั่น
น้ำอย่าง
เอาบ่ตักเขาใส่น้ำสั่น
ตักอยู่
โอ้ตักอยู่
อันซุปเย็น
น้ำซุปอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ไว้น้ำลายอยู่เนาะ
กินข้าว <laughs> ข้าวหมูแดง หันมาทั้งพี่กินข้าวก่อน เอา
เฮ็ดดังปึ้งเฮ็ด ลาดซ้อนเดียวก็พอไม่สิเบิด
โอ้โอ้ <laughs> ซอยบาง
เปิดกล้องว่าเปิดกล้องว่ามันได้หลายดี เนื้อแท้มันบางดี เอาบีให้เป็นปะ
ใส่มาก
ไม่ช่องบิน <laughs> วิธียูทูบเบอร์น้อยยูทูบเบอร์น้อยกินข้าวครับกินข้าวหมูแดงข้าวเที่ยงใช่ไหมลูก เอ้ย ใส่แต่ซอสซอสแซ่บเพิ่นว่า พุนนะ บุ้ย <laughs> คือยกสูงดอกบุสอด โอ้โห ทั้งกินทั้งเบิงเด่น ไข่มีไข่มีหมูแดงมีกุนเชียงนะลุงเนาะมีซอส นั่นน่ะไข่กินมาแล้ว กล่องละจักบาทสี่สิบบาทป่ะ
นัด หนึ่งขั้นหุ่นนะคะบาทแพง
กล่อง
แล้วน้ำมันหลอกขายของสี่สิบเอง
ห้าสิบบาทแพง สี่สิบบาท บ่แพงดอกบ่บ่บ่แซ่บดอกเฮงๆกินอยู่ซื้อมากินอยู่
ที่จะบาทยัง อาจจะพันแพงหาก อาจจะพัน
เฮงว่าอร่อยอยู่อืม
อาจจะพันหุ่น
อืม
น้ำมันหลอกมันหนาขายแพงกว่านี้ได้เนาะ
ตักหมูตักกุนเชียงให้น้ำเนี่ยลูก เงย เฮง เฮงอันนี้กุนเชียงมาลูก เห็นไหม อันกุนเชียงมาเนี่ย เฮงเฮง
ไม่ดีสั่งราคาเพิ่ม
อืม
เอ่อ
อืม
ลงไปปะ
สุดยอด ถ้ากินเป็นแต่เป็น